เขาช่วยชุมชนเรามา 25 ปีแล้วนะคะ
มีแต่คนที่เขาพูดว่าจะมาทำให้แต่ก็ไม่มีความเป็นจริง ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ
เขาคือความหวังของเราในชุมชนที่จะพึ่งเขาได้
คนนี้อยู่กับเรามานานไม่ได้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ตอนนั้นน่ะผอมพลิ้วเลยหล่อ <laughs> ชุมชนชาวบ้านเดือดร้อนอะไรโทรติ๊กเดียว
ทำเก่งแต่ไม่ค่อยออกตัว
ช่วง25 ปีที่ผ่าน เขาไม่เคยทิ้งชุมชนสุขนันเลยเขาไม่เคยหายไปไหนเลย แม้แต่เขายังไม่ได้เป็นสสในเที่ยวนี้เขาก็ยังมาช่วยทุกเวลา
ผมไม่คิดว่าการช่วยเหลือคือหน้าที่ แต่มันคือสิ่งที่คนคนหนึ่งควรทำ